ครับผมครับสวัสดีนะครับผมครับ ช่างอุทัยนะครับครับช่างอุทัยคนเดิมนะครับผมวันนี้ครับเรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับพอดีบ้านที่มุงหลังคาด้วยซีแพคโมเนียนะครับนี่นะไอตัวเนี้ยไอกระเบื้องข้างบนเนี้ยเขาเรียกกระเบื้องซีแพคโมเนียนะครับตัวกระเบื้องมันจะเป็นลอนนะครับจะเป็นลอนโค้งๆครับ กระเบื้องก็จะเป็นลอนโค้งๆเพื่อระบายอากาศ แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงตรงเนี้ยพอมันมีรูเนี่ยครับนกกระจอกอ่ะบ้านที่เขาสร้างอยู่ตามทุ่งนาหรือว่าแหล่งที่มีนกเยอะถ้าเราไม่ปิดช่องเนี้ยพวกเนี้ยนกกระจอกจะเข้ามาทำรังครับเต็มเลยทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้บ้านดูไม่ไม่สวยแล้วก็ เราจะป้องกันยังไงฮะเราจะป้องกันไม่ให้นกเข้าได้ยังไงนี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกแผ่นพลาสติกแผ่นปิดกันนกกระจอกไว้สำหรับติดใต้หลังคาก่อนติดตั้งฝ้านะครับผมตอนนี้ช่างก็ได้ เตรียมพื้นที่จะตีฝ้านะครับผม ฝ้าข้างนอกนะครับตรงชายคานะครับ ก็คือก่อนติดตั้งฝ้าอ่ะตัวนี้ก่อน เราเอาแผ่นตัวนี้แผ่นปิดกันนกนะครับเดี๋ยวช่างสาธิตหน่อยครับผมอ่ะครับช่างสาธิตหน่อยครับ อ่าช่างช่างก็จะติดตั้งประมาณแบบนี้ครับ ติดตั้งตรงชายคาแล้วก็เอาน็อตสกรูยิงเข้าไปนะครับ น็อตสกรูยิงเข้าไป ก่อนที่จะติดตั้งฝ้านะครับผม ตรงเนี้ย พอเราติดตั้งฝ้าไปแล้วติดตั้งแผ่นกันนกไปแล้วนะครับทีนี้นกก็เข้าไม่ได้แล้วเป็นเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถป้องกันนกนกกระจอกเข้าเข้ามาทำรังได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือต้องติดรอบชายคาทั้งหมดครับ พวกกระเบื้องซีแพคโมเนียพวกนี้แนะนำ แผ่นปิดตัวนี้ครับผม นะครับก่อนตีฝ้านะครับผมครับตรงนี้ ส่วนแบรนด์พวกยี่ห้อก็มันมีขายเยอะนะครับตามห้างใหญ่ๆหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปก็มีขายนะครับแผ่นพลาสติก ปิดกันนกรุ่นสำหรับซีแพคโมเนียนะครับผมก็ยังไงถ้ามีอะไรใหม่ๆหรือสิ่งที่มีประโยชน์กับลูกค้ากับเพื่อนๆน้องๆเดี๋ยวผมเอามาลงให้รับชมอีกนะครับผมครับก็ฝากติดตามเพจ Facebook อุทัยการช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ